เมตตาธรรมค้ำจุนโลก สุขสันต์วันอาทิตย์จิตแจ่มใสค่ะ สุขกายสบายใจร่างกายแข็งแรงทุกท่านนะคะ FC ย่านกค่ะ ก็ขอให้มีแต่ความโชคดีมั่งมีสีสุขกันทุกท่านนะคะ FC วันนี้ย่านกพาไปเที่ยวสวนมังกรมิเกลแลนด์นะคะทุ่งแสงทองมังกรมิเกลแลนด์
ดอกไม้ข้างรั้วบ้านค่ะ
ออกจากบ้านก่อนเลยนะคะ
ดอกไม้ในรั้วเรานี่แหละค่ะ FC สวยมากเลย
ออกจากบ้านย่านกค่ะ ออกจากบ้านมาแล้วก็พา FC ไปเที่ยวทุ่งเที่ยวท่านะคะเข้าทุ่งเข้าท่ากันค่ะวันนี้ค่ะ
ต้นเหลืองปีดียธร หรือเหลืองหลวงนะคะ FC
พาชมป่าชมเขาชมทุ่งนากันนะคะ FC วันนี้ค่ะ
FC ต้นไม้หลังบ้านกลุ่มบ้านพวกเราค่ะ
ก็ เที่ยวธรรมชาติกันค่ะพาเข้าธรรมชาตินะคะ
กลุ่มบ้านพี่ๆน้องๆ
และอย่านกพาเข้าธรรมชาติค่ะ FC
<laughs> ดอกไม้เขาก็ออกดอกสวยงามค่ะ เราก็แอบมองที่ช่องหน้าต่างบ้านได้ค่ะ FC ยานกเปิดช่องนี้ไว้ให้ครูทุเรียน นี่ <laughs> แอบมองดอกไม้ข้างบ้านได้ค่ะ FC สวยงามนะคะ เหลืองปีดียธรค่ะ FC เป็นฤดูกาลเขาช่วงนี้นะคะ ไปถนนเส้นไหนก็เหลืองสะพรั่งไปหมดเลยค่ะ สวนดอกไม้หลังบ้านค่ะ สีเหลืองสะพรั่งไปหมดตอนนี้ค่ะ ไปทุ่งไหนก็สีเหลืองสะพรั่งเต็มทุ่งไปหมดอะค่ะ สวยงาม เต็มทุ่งเต็มท่า เฟื่องฟ้าสายพันธุ์นี้เขาก็จะเป็นพุ่มอย่างนี้ค่ะ FC จะเป็นพุ่มช่อใหญ่อย่างนี้เลยนะคะ สายพันธุ์เนี้ย จะสวย แล้วนกก็ชอบเอามาปลูกไว้ นะคะ สวยงามมาก นะคะ FC สวยงามอร่ามตา ค่ะจะเป็นพุ่มสวยอย่างเงี้ยค่ะ เวลาเขาออกดอกนะคะ ไม่มีใบเลยค่ะ จะมีแต่ช่อพุ่มอย่างเดียวเลยค่ะ FC ยนกก็ชอบเอาสายพันธุ์แปลกๆมาปลูกกันนะคะ จะพุ่มใหญ่มากค่ะ FC นะคะ สวนหลังบ้านเราก็ต้นไม้เยอะค่ะ ค่ะ FC มาถึงทุ่งแสงทอง มังกรมิเกลแลนด์แล้วนะคะ ทุ่งแสงทองจริงๆค่ะ FC เห็นไหมคะ ทุ่งแสงทองมังกรมิเกลแลนด์ จะมีต้นเหลืองปรีดียธรหรือว่าเหลืองหลวงนะคะ เต็มทุ่งเลยค่ะ FC สวยงามมากๆเลยเห็นไหมคะ เนี่ยค่ะ สวยงามอร่ามตา ทุ่งแสงทองมังกรมิเกลแลนด์ค่ะ FC สวยสะพรั่งไปหมดเลยนะคะ ตอนนี้ถ้าหากว่าเราเดินทางไปในสถานที่ต่างๆตามถนนนะคะ FC เราก็จะเห็นอย่างนี้แหละค่ะเต็มสองข้างทางไปหมดเลยนะคะ จะเป็นต้นเหลืองปีดียธรหรือว่าเหลืองหลวงค่ะ FC สวยงามมากๆเลย นี่ไงทุ่งแสงทองมังกรมิเกลแลนด์ เห็นไหมคะ FC สวยมากเลยนะคะ สวยงามสะพรั่งค่ะ สวยมากเลยค่ะ สวยมากเลยค่ะ หอมด้วยค่ะ ไม่เคย เก็บมาดมสักทีค่ะปู่ หอมมากเลยค่ะ เหลืองปรีดียธรหรือว่าเหลืองหลวงค่ะปู่ สวยมากหอม ดูสิคะ
แล้วเด็ดไม่คายานะ
เด็ดมาดม โอ้เจ้าดอกรันทมฉันเคยเด็ดดมฉันเคยเด็ดเล่นเด็ดเช้าเด็ดเด่นฉันมาเด็ดเล่นเด็ดดมเด็ดดม
ปู่คิดว่าย่าจะตอบอีกแบบนะ
ตอบว่ายังไงคะ
เอามาให้ปู่
<laughs> เอามาดมปู่มันหอม
โอ้
<laughs> นี่ FC ทุ่งมังกรนะคะทุ่งแสงทองมังกรมิเกลแลนด์ค่ะ เต็มไปด้วยต้นเหลืองปรียธรหรือว่าเหลืองหลวงย่านกปลูกไว้นะคะที่เล่าให้ฟังว่าย่านกแจกไปหลายร้อยต้นนะคะแจกไปในจังหวัดพิโลกค่ะย่านกแจกไปหลายร้อยต้นมากเลยค่ะ นะคะ FC สวยมาก ดอกไม้ให้คุณดอกไม้ให้ปู่นะคะปู่เมตตาย่าเยอะๆนะคะ
ขอบคุณมาก
<laughs> ย่าอยากได้อะไรย่าอยากได้อะไรปู่ก็ตามใจ
เดี๋ยวปูไม่ค่อยชอบเท่าไหร่แบบนี้ ปูอยากถามใหม่แล้วตอบให้ดีๆ ย่าเด็ดดอกไม้มา ทำไมเหรอ
เอามาให้ปู่ค่ะให้ปู่คม
อ๋อชื่นใจชื่นใจ
<laughs> ปู่คมเมตตาย่าเยอะๆนะคะย่าอยากได้อะไรปู่ก็ตามใจย่า
อย่าดิ้นอยู่ลงพื้นบ่อยมากนะ
สวยมากเลยค่ะ FC นี่ค่ะ สวยงามมาก ทุ่งแสงทองมังกรมิเกลแลนด์ค่ะ สวยงาม ค่ะ FC มาเที่ยวกลางนาค่ะนี่ค่ะ ชะอมกำลังแตกยอด ค่ะ ก็เอามะละกอนะคะพี่ชายเอามะละกอมาปลูก40ต้นค่ะแขกนวลแขกดำ มะม่วงกำลังแตกใบอ่อนเต็มเลยค่ะ กระจับกำลัง จับแน่นเลยค่ะกระจับกำลังแทงแน่นเลย นี่ค่ะกระจับแน่นเลย มะละกอชะอมกำลังแทงยอดเต็มเลยค่ะ FC กระจับกำลังรุ่นใหม่ค่ะกระจับรุ่นใหม่ออกแล้วนะคะ FC ค่ะ นี่ค่ะ มาเที่ยวกลางนาค่ะ FC วันนี้ นะคะ วันนั้น พาพ่อนิ่มแม่ออฟพา น้องเมย์น้องเหน่งมาเก็บกระจับไปฝากปู่สำนะคะเนี่ยรุ่นใหม่แตกเต็มเลยค่ะ นะคะรุ่นใหม่กำลังแตกยอดใหม่เต็มเลยค่ะ ค่ะ ค่ะ ข้าวก็กำลัง ออกรวงเต็มเลยนะคะ เดือนเมษาพฤษภานี่ได้เกี่ยวหมดแล้วค่ะข้าว มะม่วงแก้วขมิ้นนะคะ แก้วขมิ้น กำลังแทงปีหน้าก็คงจะปล่อยให้ออกลูกเต็มหมดแล้วล่ะค่ะ FC พี่ชายเขาก็ดูแลดีมากค่ะ ดูแลให้น้ำให้ปุ๋ย ชะอมก็แตกยอดดีมากเลยค่ะ กำลังราคาดีนะคะ นะคะ งามสะพรั่งไปหมดเลยค่ะ นะคะก็อยู่ติดกับทุ่งแสงทองมังกรมิเกลแลนด์นี่แหละค่ะ โคกหนองนาของพี่ชายนะคะ ก็สวยงาม นะคะต้นไม้แตกแทงช่อ ค่ะชะอมงามมากเลยค่ะ วันนั้นมาขุดสระไว้ FC ขุดสระแล้วก็เอาดินมาถมไว้ พี่ชายอยากได้บ้านน็อกดาวน์เล็กๆมาลงตรงนี้เวลามานาก็จะมีบ้าน ค่ะนะคะ ก็อยู่ใกล้ๆอยู่ติดกันแล้วค่ะอยู่ติดกันกับมังกรมิเกลแลนด์นี่แหละค่ะของก็ค่ะคนละไร่กว่า2 ไร่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็อยู่กันตรงนี้หมดเลยนะคะอันนี้ก็ของพี่สาว นี่พี่ชายตรงนู้นน้องชายค่ะ สวยงามนะคะกำลัง อันนี้ปลูกใหม่ค่ะพี่ชายเอามาลงใหม่นะคะกระจับ อันนี้ก็จะเป็นคลองกระจับทั้งหมดเลยนะคะตีก็พอได้นะคะพี่ชายก็ขายโลละ50 บาทเขาขายดิบ50 บาทพี่ชายขายสุกต้มสุกไปเลยบอกสงสารเขาต้มให้เขาพร้อม <laughs> ขายตี ค่ะ อันนี้ก็เป็นที่ย่านกกันนะคะ ที่แปลงเดี๋ยวแปลงนี้ก็จะเป็นมังกรมิเกลแลนด์ค่ะ จะเข้ามาบริหารนะคะเป็นแปลงนี้เลยนะคะ FC สวยงามมากๆเลยนะคะ ทุ่งธรรมชาติค่ะ นี่ค่ะทางเข้าตรงนี้ก็จะ8 เมตรค่ะ FC นะคะ ส่วนทางที่จะเลี้ยวเข้าไปหา นะคะ สายตรงนี้ค่ะไปหาแปลงมังกรมิเกลแลนด์อันนี้11 เมตรค่ะทางค่ะ อันนี้สวยงามมากๆเลยค่ะ FC ดูสิคะ เหลืองปีดียาธรค่ะ FC งามมากๆคนจะมาเดินตอนเย็นๆนะคะเขาจะมาเดินออกกำลังกายกันที่ตรงนี้ล่ะค่ะ FC เขาก็จะมาชมความงามของเหลืองปรีดียาธรที่ทุ่งมังกรมิเกลแลนด์กันนี่แหละค่ะนะคะ ยานกก็แจกไปนะคะ1,000 กว่าต้นเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นในเขตเมืองนะคะในเขตอบต.เทศบาลแจกไปปลูกริมแม่น้ำปลูกวัดนะคะยานกแจกไปเยอะมากเลยนะคะ สวยงามมากๆเลยค่ะเนี่ยนะคะ น้องก็มาอยู่ตรงนี้อากาศดีมากๆค่ะ FC สวยงามค่ะ FC ค่ะมีเพื่อนบ้านนะคะมังกรมิเกลแลนด์มีเพื่อนบ้านนะคะมีเพื่อนบ้านอยู่ค่ะ ค่ะ ค่ะทุ่งฝั่งนู้นก็ หลายสิบไร่นะคะฝั่งนู้นค่ะ พอออกมาก็เป็นถนนคอนกรีตค่ะ ถนนคอนกรีตนะคะ เนี่ยค่ะ สวยงามค่ะก็มีเพื่อนบ้าน นี่ค่ะแปลงนี้นะคะแปลงนี้ เนี่ยค่ะแปลงนี้เข้าไปที่ ทุ่งแสงทองมังกรมิเกลแลนด์ค่ะ นี่แหละค่ะแปลงนี้นะคะเข้าไปนั่นแหละค่ะเริ่มตั้งแต่พอซ้ายมือเป็นบ้านขวามือนะคะก็เริ่มมาเลยนะคะเนี่ยค่ะมังกรมิเกลแลนด์เริ่มยาวไปนี่เลยนะคะ FC ขวามือนะคะที่ดินก็หันหน้าทิศตะวันออกทุกแปลงเลยนะคะ FC นั่นแหละค่ะไปถึงต้นตาลนู้นเลยต้นตาลไปอีกค่ะ FC นี่ก็คือโครงการทุ่งแสงทองมังกรมิเกลแลนด์ส่วนที่เป็นสวนดอกไม้เป็นอะไรก็คือเข้าอีกซอยหนึ่งนะคะเข้าอีกซอยหนึ่งแต่ว่าไปบรรจบหากันได้ค่ะ FC นะคะมีเพื่อนบ้านหมดแล้วค่ะ FC มีเพื่อนบ้านหมดแล้วนะคะแถวนี้นะคะไม่เหงาเลยค่ะไม่เหงาค่ะ
นี่เหลือย่านกหิ้วมาเมื่อวาน
เมื่อวานนี้ เอามาส่งห้องบ่าวสาว ปูไม่ได้ตั้งใจเลยนะคะแต่ก็สีเดียวกันกับม่านเลยค่ะ เราไม่ตอนไปซื้อก็ไม่ทราบว่าจะต้องอะไรเงี้ยแต่พอไปเห็นเราก็ปุ๊บเลย ซื้อมาเลย นะซักเรียบร้อยแล้วกลิ่นหอมฟุ้งเลย เอาไว้ให้คู่บ่าวสาวเมเดย์เขามาปูผ้าปูที่นอนเอาเนาะ เห็นเมื่อวานบอกว่าโอ้ขาเตียงแข็งแรงมากเลย ขาเตียงแข็งแรงไหมนะพี่โลก
ไม่แข็งแรงหรอกมีเสียงนิดๆ
ให้ น้องมาย้าย โต๊ะตัวนี้ไปไว้นู่น แล้วย้ายตู้เย็นมาไว้นี่เวลากลางคืนออกมาหิวน้ำหิวอะไรก็จะได้ทานดื่มน้ำได้แล้วก็โต๊ะนี้จะไปเสียบปลั๊กนี่กระติกน้ำร้อนชงอะไรต่างๆแล้วก็เดี๋ยวย่านกจะเจาะ ตรงนี้ให้มีน้ำประปามีอ่าง ไว้ล้างแก้วล้างขวดนมล้างอะไรตรงนี้จะได้ไม่ต้องออกไปข้างนอกเวลากลางคืน แล้วก็ชงกาแฟชงอะไรได้ตรงนี้ ค่ะปู ไฟเนี่ยค่ะไฟ LED เนี่ยค่ะเขาเปลี่ยนสีได้นะคะปู เขาปรับแสงได้ค่ะไฟมี3 step นี่ค่ะนี่สีหนึ่ง แล้วก็ อีกสีหนึ่งค่ะปู เนี่ยค่ะ ถ้าเราอยากนอนพักผ่อนสายตาสบายๆแล้วก็ใส่เอาแสง warm เนี่ยค่ะแสง warm แล้วก็นั่งพักผ่อนได้ นอนพักผ่อนได้แอร์เย็นๆนอนเลยดีกว่า พูดแล้วนอนเลยมันเย็นฉ่ำดีจังเลย ปู <laughs> หลับแล้ว <laughs> หลับจริงๆนะเนี่ย <laughs> หลับจริงๆหลับจริงๆนะเนี่ย
ไปกลับไม่ใช่บ้านเรา ของมังกรมิเกล
<laughs> นับไม่ถึงโหลสักทีเนี่ยนับ1 2 3นี่ ฮัลโหลฮัลโหลพี่งานก็ฮัลโหล1 2 3นับไม่ถึงโหลสักทีแล้วบอกฮัลโหล อันนี้จะเป็นหัวหมุดเข็มเนี่ยค่ะหมุดเข็มที่เราเจาะ หนุนไว้กันทรุดนะคะ เป็นหมุดเขา พรุ่งนี้เทค่ะ พรุ่งนี้เทพื้นแล้วบ้านท่านผู้ตรวจเทแล้วพรุ่งนี้ เทหนาเกินไปไหมคะ เทหนา25 เซน ความหนา25 เซน ช้าเปล่าคะวันนี้ต้องใส่ ปูว่าไงครับ ผัดมะเขือยาวค่ะปู หั่นแล้วต้องใส่เกลือด้วยค่ะไม่งั้นเขาจะดำค่ะ
เทคนิคพิเศษเหรอย่า
ใช่ค่ะ หั่นเอาน้ำใส่น้ำแล้วก็เอาเกลือใส่
หั่นแล้วใส่เกลือ
เพราะว่าไม่งั้นเขาจะดำค่ะ หั่นทุกอย่างเตรียมไว้นะคะ ผัดมะเขือยาว ใส่หมูสามชั้น ใส่ใบโหระพา ใส่พริกสดค่ะ พริกอ่อนค่ะ ก็หั่นเตรียมความพร้อมไว้ค่ะ
คุ้นครุนพริกให้คุ้นครุน
<laughs> พริกที่สวนเราเองไงคะปู่ ที่เราไปถ่ายคลิปกัน มีทุกอย่างปลูกทุกอย่างที่กิน กินทุกอย่างที่ปลูกอย่างองค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวท่านมีพระราชดำริ ว่าผักสวนครัวรั้วกินได้ ฮะเราก็จะปลูกไม้เลื้อยไม้ดอกไม้ประดับก็แจมไปด้วยไม้ที่สามารถรับประทานได้ค่ะ ต้นหอมค่ะ ต้นหอมเราก็ปลูกเองค่ะ ก็ใส่ปุ๋ยธรรมชาตินะคะ ไม่ต้องเน้นใหญ่มากแต่ว่า ปลอดสารพิษค่ะ ต้นหอมก็ที่สวนเราค่ะในครัว
ย่าขอหอมหน่อยสิ
เอาเลย หอมเลยค่ะ อย่าจามนะ <laughs> ขอหอมนี่ปู่ขอหอมย่าเอาไปเลย <laughs> ค่ะแล้วก็เอาหมูสามชั้นที่เราหั่นไว้นะคะ FC ไปเจียวนะคะ เพื่อให้เขาได้คลายน้ำมันออกมานะคะย่านกก็จะ ทำอย่างนี้ทุกครั้งนะคะ โดยใช้น้ำมันจากหมูสามชั้นเนี่ยเจียวแล้วก็ให้หมูสามชั้นนั้น เหลืองกรอบคล้ายๆคล้ายๆหมูกรอบแต่ไม่ถึงขนาดนั้นนะคะ ใช้น้ำมันเขานี่แหละค่ะเป็นตัวที่จะผัดนะคะ ก็จะหอมนะคะ เราก็เตรียมความพร้อมไว้นะคะ หั่นต้นหอมไว้นะคะ หั่น มะเขือยาวไว้นะคะ บุกกระเทียมไว้แล้วก็หั่น พริกนะคะพริกสดไว้นะคะ เราก็รอให้น้ำมันเหลืองก่อนนะคะ FC เราก็เจียวหมูสามชั้นก็คือรีดเอาน้ำมันของหมูสามชั้นเขาออกมาแล้วนะคะปู่ หมูก็เริ่มจะแบบกรอบๆหน่อยๆแล้วก็ใส่กระเทียมลงไปค่ะปู่ ใส่กระเทียมลงไปเจียวผัดกับหมูให้หอม FC ค่ะหอมไปถึงประเทศไหนหอมถึงจังหวัดไหนบอกย่านกด้วยนะคะ เมนูผัดมะเขือยาวพริกอ่อนกับหมูสามชั้นค่ะ เมนูบ้านๆง่าย ๆ ค่ะ บ้านย่านกจะไม่ค่อยทานอาหารหรูอาหารเหลานะคะ ก็จะทานประมาณนี้ง่าย ๆ ค่ะ เสร็จแล้วเราก็นำ เจียวหอมแล้วหอมฟุ้งไปหลายประเทศหลายจังหวัด <laughs> ปูหอมไหมคะ
ยังไม่มืด
<laughs> ไม่ใช่ ใส่มะเขือลงไป ถามว่า หมู จะได้กินไหมเนาะ ถามว่าหมูผัด หมูผัด โอ้ยได้ปู่เอานี่เครื่องปรุงเครื่องปรุง ปู่ ใส่เครื่องปรุงก่อน เดี๋ยวจะไม่ได้ทานมื้อเย็นนะปู่ อ้าวตามไปด้วยนะคะซอสหอยนางรมค่ะ น้ำมันหอยนะคะ ตามไปด้วยซีอิ๊วขาวเห็ดหอมค่ะ ใส่เต้าเจี้ยวหน่อยไหมคะปู่ เจี้ยวหน่อยก็จะอร่อยดีนะ ใส่เต้าเจี้ยวหน่อยๆอร่อยดีนะ ตามด้วยเต้าเจี้ยวหน่อยค่ะปู่ แล้วก็ตามด้วยน้ำตาลทรายค่ะปู่ นี่ค่ะตาลทรายแดงนะคะ ใส่หวานเยอะไหมคะปู่
ไม่หวานไม่หวานกลางกลาง
กลางๆ ผัดให้เข้ากันแล้ว ปิดฝาทิ้งไว้3 นาทีค่ะปู่ปรึ๊บปรึ๊บปรึ๊บโอ้โห หอมฟรุ้งเลยค่ะ ชิมหน่อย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 โอ้โห ปู่ชิมหน่อยค่ะ อร่อยไหมคะ
สุด ยอดสุดยอด
โอเคเสร็จแล้วใส่ นี่ก่อนเลยนะคะปู่ตามไปด้วย ใบโหระพา กับพริกอ่อนซอยนะคะพริกสดซอยค่ะ คนให้ทั่ว อุ้ยปู่มีพริกเม็ดด้วย
เอางั้นเอาไปโชว์
ไม่ใช่
ว่าจัดสวน
จัดสวนพริก มีพริกเม็ด2 เม็ดด้วยนะปู่สุดยอดมันครัว แล้วก็ใส่ไปด้วยต้นหอมที่สวนหลังบ้านเราที่ปลูกไปเก็บมานะคะ เป็นอันว่าเสร็จเมนูนะคะ มะเขือยาวผัดหมู3 ชั้นพริกอ่อนค่ะเรียบร้อยแล้วค่ะปู่ ปิดไฟค่ะ อร่อยมากๆขอบอกค่ะ ร้อน
หิวแล้วย่าตักใส่จานเถอะ
ๆได้ วันนี้ปู่หิวไว เมื่อวานปู่ใช้พลังงาน อันนี้กระทะนี้ทานได้10คนนะคะ FC ค่ะกระทะนี้จะทานได้10คนนะคะ ได้จานเปใหญ่2จานเลยค่ะ FC เรียบร้อยแล้วค่ะ หมูเนี่ยเราจะทำเหมือนคล้ายๆหมูกรอบนะคะ แต่ไม่ถึงขนาดกับกรอบมากค่ะ FC อร่อย มีผลไม้เต็ม <laughs> มีผลไม้ทานด้วยค่ะ FC หอมไปถึงประเทศไหนจังหวัดไหนบอกย่านกด้วยนะคะ เมนูบ้านๆง่ายๆค่ะ แต่อร่อยขอบอกค่ะ ค่ะ FC ค่ะย่านกต้องขอกราบขอบพระคุณ FC ทุกท่านเลยนะคะ ไม่ว่าจะอยู่ในต่างประเทศหรือว่าอยู่ในประเทศไทย ที่เมตตากรุณานะคะ มอบสิ่งที่ดีๆให้กับย่านกนะคะ ด้วยข้อความนะคะ คอมเมนต์เข้ามาให้เกิดความปิติใจ แล้วก็ให้มีพลังใจในการที่จะถ่ายทำคลิปต่างๆนะคะ ย่านกไม่ได้ไปไกลหน้างานนะคะ ก็วนเวียนอยู่กลางทุ่งกลางท่ากลางนาหน่วยงานนะคะ ที่ย่านกได้ทำงานนะคะ ก็ต้องขอกราบขอบพระคุณ FC อีกครั้งหนึ่งนะคะ ที่เมตตาย่านกเข้ามาดูแล้วก็กดให้กำลังใจกันโดยตลอดนะคะ ต้องขอกราบขอบพระคุณจากหัวใจจริงๆค่ะ แล้วเราพบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะคะ FC คลิปนี้ก็ขอให้ FC ทุกท่านมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงนะคะ มีจิตใจที่แจ่มใสนะคะ รุ่งเรืองร่ำรวยร่ำรวยกันทุกท่านนะคะสำหรับคลิปนี้กราบขอบพระคุณค่ะ สวัสดีนะคะ บ๊ายบายค่ะ
ต้นนะคะ เหลืองทั้งเมืองเลยย่านกแจกต้นเหลืองหลวงเนี่ยค่ะ ที่นี่เรียกเหลืองหลวงหรือว่าเหลืองปีดียธรค่ะ เขาเข้าสู่ฤดูเขาจะออกเต็มเลยค่ะ FC